อันนี้คือลูกเผือกที่ถูกต้องและจริงใจ แล้วแล้วก็มีขนมขนมนี่เรียกว่าขนมจ้างหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าไส้สโนอะไรนะสโน สันไดแปมเป็นถั่วถั่วเขียว แล้วก็มีมันมันสีเหลืองกับมันสีแดงมันเทศนะ แล้วก็มีขนมฟักทองอันนี้ขนมฟักทองแล้วก็กล้วยนี่เจไอ้กี้ใครไหม เจกระมวล กล้วยขี้ผึ้ง กล้วยสีผึ้งเออขี้ผึ้งหรือสีผึ้งวะเออสีผึ้งก็ได้ขี้ผึ้งก็ได้แต่ว่าทรงมันจะสั้นๆอันนี้ไม่รู้ไม่ได้ชิมแต่ว่าสีข้างในมันจะเหลือง เนื้อข้างในเป็นสีเหลืองสวยก็เลยเรียกว่าเจกระมวล น่าชิม เมื่อกี้ก็ซื้อซื้อไปสามอย่าง สามพันเรียลก็จะมี เผือก อันนี้สันไดได้โอเคสกว ซื้อไปสามอย่าง สามพันนะ แทะกินระหว่างขึ้นเครื่องนะครับ สมกุล นี่ผ่านช่างกำลังซ่อมพอดีเลยแต่ว่าไม่รู้เขาซ่อมสายอะไร อันนี้ประปนไอเกโอน ประปนตุรศัพท์หรือประปนอะไร Wi-Fi เหรอ Wi-Fi ตุรศัพท์ไหม โอเค แต่เขาขึ้นว่า เขาใส่เสื้อ จี ไอ เอส จี ไอ เอส จี ไอ เอส นี่อยู่ค่ายไหนก็ไม่รู้ ชิงานยอด แล้วก็มีคนใช้สอยพื้นที่นี่นะแต่ว่ามีมีน้อยเกือบที่คิด อาจจะมาแวบแวบแวบพักกลัวโดนไล่ก็ได้เราไม่รู้เนาะ เห็นไหมนี่ว่างตลอดว่างไปจนถึงทางนู้นถึงเห็นมี เก้าอี้หนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะข้ามถนน ก็มีคนบ่นเหมือนกันว่าการข้ามถนนในกัมพูชาเป็นเรื่องยุ่งยากแต่ว่า เราก็แค่เดินช้าๆแล้วรถก็จะหยุดให้หรืออ้อมอ้อมหลังให้เราไปโดยอัตโนมัติ แล้วที่นี้ไม่รู้เป็นไรเขาปลูกต้นนุ่นล้อมรอบเลยเขาอาจจะคิดว่านุ่นมันสวยก็ได้ จะเดินไปหาข้าวกินแพงๆ กบย่างน่ากินมากแต่ว่าไม่มีที่นั่งข้างใน ที่นั่งข้างในเต็มหมดเลย ไม่งั้นจะกินกบย่าง มีอาหารหลายอย่างที่ น่าสนใจเป็นอาหารพื้นเมืองกินแบบพื้นเมืองแต่ว่าดูสิข้างในนั่งเต็มหมดเลย เคยมากินครั้งที่แล้วเนี่ยกบย่างน่ากินมาก อันนี้เป็นร้านแบบมีที่นั่งโต๊ะเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีคนจับจองไปเรียบร้อยแล้วไม่งั้นเราจะกินปลาตะเพียนกินแกง แกงอะไรเขียวๆนั่นนะมาจูเกลืองนะ แต่ว่า ไม่มีที่นั่งท่านผู้ชม เนี่ยมีแต่ร้านรับแลกเงินร้านรับแลกเงินร้านรับแลกเงินขายทองร้านรับแลกเงินขายทองร้านรับแลกเงินขายทอง เออร้านรับแลกเงินเป็นเรื่องปกติเหมือนขาย อะไรสักอย่างหนึ่งอะ